พี่หนุน ผู้หญิงคนนี้ใครอ่ะ พี่หนุนเดี๋ยวก่อนพี่หนุน พี่หนุน พี่หนุน พี่หนุนเดี๋ยวก่อน พี่หนุน
พี่ออกรถเลย
ครับ รถสตาร์ทไม่ติดครับ
พี่ไหนบอกว่ามันไปทำงานไงทำไมมาโผล่ตรงนี้อะ
พี่ได้ยังเนี่ย ไอ อยู่ตรงนี้นะ
โอเค
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
มุก เพื่อนร่วมงานพี่เองมุก
ฉันไม่เชื่อ เพื่อนร่วมงานอะไรจะมากอดกันแบบนี้อ่ะ ฉันไม่เชื่อหรอกนะ
มุกมันไม่มีอะไรจริงๆมุก
ขนุนพูดความจริงมาว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะเป็นชู้ของขนุนใช่ไหมอ่ะ
ก็มันไม่มีอะไร มันไม่มี
ไหนๆก็ไหนๆล่ะ บอกความจริงให้ก็ได้ ใช่ ฉันกับพี่หนุนเป็นชู้กัน ก็ทำไมอ่ะ ฉันดีกว่าทุกอย่าง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเธอช่วยเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ออกไปจากชีวิตพี่หนุนซะ ใช่ไหมคะ หนุน
ทำแบบนี้ทำไม ฉันอยู่บ้านเลี้ยงดูลูก ดูแลบ้านทุกอย่าง แต่คุณกลับมามีชู้แบบนี้เนี่ยนะ คุณไม่สงสารฉันบ้างเหรอ คุณไม่สงสารฉันบ้างหรือไงอะ
พอได้แล้วมุก จะโวยวายทำไมเนี่ยฮะโวยวายไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ตอนนี้ผมรักไอคนเดียว ผมเลือกไอแล้วไง ส่วนคุณน่ะ ก็ย้ายของออกจากบ้านผมซะ
ขนุนจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ ขนุนจะทิ้งฉันกับลูกไม่ได้นะขนุน
ปล่อย
ขนุน เลิกกับขนุนแล้วว่ะติ มันมีชู้ แถมมันยังไล่ฉันกับลูกออกจากบ้านด้วยอะ
ไม่เป็นไรนะมุก ไม่เป็นไรนะ งั้นเอางี้ เดี๋ยววันนี้ แกไปพักผ่อน ไปเลี้ยงลูก เดี๋ยวฉันดูแลร้านแกให้เอง
ขอบใจนะ
ที่รักครับ วันนี้ผมได้โบนัสมาเยอะมากเลย ดูสิตั้งหลายหมื่นเลยเนี่ยเห็นไหม
อุ๊ย เยอะจริงด้วยอะค่ะ งั้นฉันขอไปซื้อเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋าด้วยนะอยากได้ตั้งหลายอย่างเลยอะ
ได้ครับแต่ว่า ผมมีเรื่องจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เนี่ย เราไปญี่ปุ่นกันนะ ผมจองไว้หมดแล้ว
จริงเหร คะที่รักจะพาฉันไปญี่ปุ่นเหรอ น่ารักที่สุดเลย
ผมรักคุณนะครับ
รักเหมือนกันค่ะ
ค่ารักษาแพงมากเลยอะลูก แม่จะมีเงินมารักษาลูกไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะ แม่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อหาเงินมารักษาลูกให้ได้นะ
มุก มุก เป็นไงบ้าง
ค่ารักษาแพงมากเลยอะ
นี่เป็นเงินที่ฉันขายของได้ เอาไปใช้ก่อนไหม
ไม่เป็นไรเลย ขายของมันก็ต้องมีทุน เก็บไว้เถอะ เดี๋ยวฉันหาวิธีของฉันเอง
งั้นถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยอ่ะ บอกได้เลยนะ
ใจนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่รักวันนี้ที่พามาช้อปปิ้งอ่ะ
ครับ วันนี้วันของคุณไง ผมก็ต้องตามใจคุณทุกอย่างเลยใช่ไหม
งั้นเราไปกินร้านอาหารหรูกันไหมคะ
ขอโทษนะลูก ที่แม่เรียนจบไม่สูง สมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ คุณคะ กระเป๋าเงินตกค่ะ
อุ๊ย ของฉันจริงๆด้วย ขอบใจมากนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออ ให้ฉันตอบแทนเธอยังไงดี เธอกำลังจะไปไหนเหรอ ให้ฉันไปส่งไหม
ไม่เป็นไรเลยค่ะ หนูมาหางานทำแถวนี้ค่ะ หนูมีลูกด้วย กลัวว่าถ้าขึ้นรถไปแล้วจะเป็นการรบกวนนะคะ
หางานงั้นเหรอ พอดีเลย ที่บ้านฉันกำลังต้องการแม่บ้าน สนใจไปทำงานกับฉันไหมอะ
สนใจค่ะสนใจ หนูทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ หนูกำลังหาเงินรักษาลูกอะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ตั้งแต่มีเธอมาอยู่ในบ้าน บ้านฉันดูสะอาด แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
สร้อยเส้นนี้
อ๋อ ของหนูเองค่ะ
เธอได้มันมายังไง
แม่หนูให้มานะคะ หนูใส่ติดตัวตั้งแต่เด็กแล้ว มันสำคัญกับหนูมากเลยนะคะ หนูกลัวว่ามันจะพังอะค่ะ ก็เลยถอดไว้ก่อน แล้วก็มาทำความสะอาดนี่แหละค่ะ
เธอรู้ไหม สร้อยอย่างเงี้ย มีชิ้นเดียวในโลก เธอรู้ไหม ว่าเพราะอะไร สร้อยเส้นนี้ ฉัน ถักให้ลูกสาวของฉัน ฉันใช้เวลานานมากเลยนะ กว่าฉันจะทำมันสำเร็จ ฉันตั้งใจให้ เป็นของขวัญวันเกิดลูกสาวฉัน เมื่อ 20 ปีก่อน ลูกสาวของฉันถูกโจรลักพาตัว ฉันตามหาเขา ตามหาเขามาตลอด ตามหาเขาทุกวัน ไม่เคยหยุดตามหาลูกสาวของฉันเลย หนูเป็นลูกสาวของแม่ ลูกสาวของแม่ แม่เจอหนูแล้ว แม่คิดถึงหนูทุกวันเลย จากนี้ไป แม่จะดูแลหนูให้ดีที่สุด แม่จะชดเชย เวลาที่ผ่านมาทั้งหมดให้หนู
พี่หนุน นี่พี่จะทำอะไร พี่จะทำอะไร
เออ ไอ้คือที่บริษัทพี่อ่ะเขายกเลิกกันให้โบนัสไปแล้วอ่ะ พี่ต้องใช้เงินอ่ะพี่ขอยืมกระเป๋าไอ้ไปขายก่อนได้ไหมพี่ต้องจ่ายค่าบ้านค่ารถด้วยไอ้
เอ้ยไม่ได้นะ พี่จะเอากระเป๋าใบนี้ไปขายไม่ได้ ใบนี้มัน limited ถ้าพี่ขายไปมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะ ทำไมพี่ไม่ลองไปคุยกับเจ้านายพี่ดูอีกรอบล่ะ พี่ทำงานมาตั้งนานเขาไม่ใจร้ายใจดำกับพี่หรอก ลองดู
เจ้านายครับ คือผมจะมาคุยเรื่องโบนัสอะครับ
ไม่คุยอะไรทั้งนั้น ฉันเตรียมใบลาออกให้ละ เซ็น แล้วออกไปจากที่นี่ซะ
เดี๋ยวนะ เจ้านายของผมชื่อคุณพึ่งนะครับ แล้วเธอมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย แล้วมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออกไม่ทราบเหรอฮะ
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์ ในเมื่อ มุกเป็นทายาทคนเดียวของฉันไงล่ะ
คือฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ที่ผ่านมาเนี่ย คุณดูถูกเหยียบย่ำฉันมาโดยตลอด ฉันจะไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกละ ฉันอยากให้คุณได้รู้ซะบ้าง ว่าการโดนแบบนั้นเนี่ยจะรู้สึกยังไง คุณจะได้ไม่ต้องไปดูถูกคนอื่นอีกไง ส่วนเรื่องลูกเนี่ย คุณอย่าหวังนะ ว่าจะได้เจอหน้าลูกอีก ฉันจะไม่ยอมให้ลูกของฉันมีพ่อแบบนี้หรอก ออกไปได้ละ
ออกไป
จะเอาอะไร
ไข่สามฟองจ้ะ
ได้เดี๋ยวไปเอามาให้
มิลิน ไปแล้วลูก ไปเร็วเร็วไป
ขายได้ละ เอ้า เฮ้ย
อะไร
แม่คะทำไมเราต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะคะ มันเหมือนขโมยเลยนะคะ
ขโมยอะไรกันก็ข้าวสารมันตก แม่ก็เลยวานให้ลูกเก็บเฉยๆไม่ได้ขโมยซะหน่อย ช่างมันเถอะลูกไม่ต้องไปสนใจหรอกหิวข้าวหรือยัง
หิวแล้วค่ะ
กินข้าวกันไป
จะเอาอะไร
เอาน้ำมันขวดหนึ่งจ้ะเฮีย
ได้ รอเฮียแป๊บ
จ้ะ เฮีย แค่น้ำมันขวดเดียวเนี่ยนานขนาดนี้ฉันไม่เอาแล้วนะ ไปลูกไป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 
น้ำมัน เฮ้ย อีกแล้วเหรอวะ เฮ้ยกระสอบข้าวมันเป็นเลยวะเนี่ย หัวบ่อยจังวะ
เดี๋ยว นี่คุณจะรีบไปไหนครับ ผมเห็นทุกอย่างหมดแล้วนะ
ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉันค่ะเหตุการณ์อะไรของคุณฉันไม่รู้เรื่อง
นี่ไงครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรคะ ฉันว่ามันไม่เห็นเกี่ยวเลยนะ
คุณครับ ผู้หญิงคนนี้มาซื้อของที่ร้านคุณใช่ไหมครับ
ใช่ มาตั้ง2 วันละไม่เห็นซื้ออะไรสักอย่างเลย
จริงๆแล้วเขาไม่ได้ซื้อของหรอกครับ เขาแค่ดึงดูดความสนใจคุณน่ะ จริงๆแล้วเขามาขโมยข้าวสารร้านคุณครับ
เฮีย น้ำมันขวดเดียวทำไมมันนานจังเลยอะนานแบบนี้ฉันไม่เอาแล้วนะ ไปพี่ลินไปลูกไป
นี่คุณ ขโมยข้าวสารร้านผมงั้นเหรอน้อยก็ว่าแหละเวลามาร้านผมทีไรนะกระสอบข้าวสารผมแตกทุกทีเลย
คุณพูดพล่อยๆแบบนี้ได้ยังไงไม่มีหลักฐานซะหน่อย
นี่ไงล่ะหลักฐานน่ะ
นี่คุณขโมยข้าวสารผมจริงๆด้วยอ่ะทำไมถึงทำอย่างนี้อะฮะ
คุณตำรวจคะฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอย่าจับฉันเลยนะคะ
คุณถูกจับ ในข้อหารักทรัพย์นะครับ
และนี่คือหมายจับ ข้อหาลักพาตัวเด็ก
มิลินลูกแม่ จริงอะ
เชิญไปโรงพักได้เลยครับ
คุณคะคุณตำรวจ
เฮ้ย มีด้วยเหรอวะ เป็นผู้หญิง ขโมยข้าวไม่พอ ขโมยเด็กด้วย สมัยนี้มีอยู่วะ